อีซู Dmax ครับ ปี 06.2007 ครับ 2007ไฟข้าวหลามตัว slx สวยๆครับ ข้างล่างสวยครับคัสซีสวย ยางปี 21 ครับ ยางดอกเต็มๆ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ แม็กไลเนอร์สวยครับ หลังคาสวย ครับ กระจกไฟเลี้ยว ภาษี68ภายในสวยครับผม ราคาแสนต้นครับ สวย